ยินดีต้อนรับคณะกรรมการรับชมผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านวังจาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 โรงเรียนบ้านวังจาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 75 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 8 คนด้วยกัน บริหารงานโดย นายอุบล สินธุเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังจาน องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านวังจาน พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในสถานศึกษา ได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ของโรงเรียน ทั้งองค์กรภายในและองค์กรภายนอก ได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุง ทบทวน และดำเนินการปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพ ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการศึกษา สถานศึกษากำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด มีวิสัยทัศน์ พันธกิจที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นข้อมูลพื้นฐาน ในการกำหนดกรอบเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนบ้านวังจาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยคำนึงถึงการส่งเสริมการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน ยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังจาน มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้รับรู้รับทราบทั่วกัน โรงเรียนบ้านวังจาน มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินปฏิบัติงานที่ชัดเจน สามารถดำเนินงานตามแผน โดยบรรลุตามเป้าหมายรายปี มีการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นระบบ คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร และมีการพัฒนารูปแบบ หรือการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้อยู่เสมอ ผู้บริหารสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการนิเทศ กำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีการเผยแพร่รูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ในหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ โดยมีการประชุม วางแผน การดำเนินงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย เพื่อกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา อีกทั้งเพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงาน และการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และด้วยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งสถานศึกษามีการใช้เครื่องมือและวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมในการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดเก็บข้อมูลการนิเทศภายในสถานศึกษา ผ่านระบบ SASR ออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ผ่านระบบ ESA ระบบออนไลน์เกิดจากการสร้างความร่วมมือระหว่างสมศ.และหน่วยงานต้นสังกัด เป็นระบบข้อมูลสารสนเทศการประเมินตนเองที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษา ตรงตามสภาพจริง เชื่อถือได้ โรงเรียนบ้านวังจานมีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปีการศึกษา และเผยแพร่ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook ของโรงเรียน และเว็บไซต์ของโรงเรียน นำผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาย้อนหลัง 3 ปี เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผน ปรับปรุงคุณภาพภายในสถานศึกษา และพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกรับรางวัล IQA Award ระดับชมเชย ประจำปีการศึกษา 2565 องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านวังจาน ดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยหลักการของการบริหารเชิงกลยุทธ์ โดยใช้วงจร PDCA เป็นกรอบในการดำเนินงาน พร้อมทั้งส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ครูผู้สอน และสถานศึกษา ส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม ระดับยอดเยี่ยม ติดต่อกัน 3 ปีการศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมหรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่สะท้อนภาพความสำเร็จของสถานศึกษา ครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านวังจาน รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ สถานศึกษาเป็นต้นแบบหรือแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา หรือเป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่นจนประสบความสำเร็จด้านการประกันคุณภาพ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังจาน มีวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยเปิดโอกาสให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา มีแนวทางในการปฏิบัติงานและการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความสามารถในการประกันคุณภาพภายใน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านวังจาน ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ตามรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา บนฐานหลักทฤษฎีการบริหารเชิงระบบตามรูปแบบ มีการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามจากผู้อำนวยการ ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และได้รับความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังจานมีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และจุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ โรงเรียนบ้านวังจานมีการจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง มีการเผยแพร่ข้อมูล ผลงาน และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่านการประชาสัมพันธ์ และมีความพร้อมในการใช้งานระบบสารสนเทศ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบอย่างมีประสิทธิภาพ